โอเค สวัสดีครับ เราไม่ได้มาทำฮานอยนานแล้วเนาะ เดี๋ยว วันนี้เพิ่งเจอครับ ดูไว้หน่อยละกันเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับคลิปฮานอยด้วย <laughs> รู้สึกว่าจะไม่ได้ทำนานเพราะว่ามันหลุดไปครับ ฮานอยเป็นแยกพิกัดนะครับ เนาะ พิมพ์แยกให้เป็น3บนนะครับ ล่างเนี่ยจะเป็นตัว4ล่างนะครับ3บน4ล่างนะครับ อันไหนแยกบนเล่นบนนะครับ อันไหนแยกล่างเล่นล่างนะครับ เข้าแล้วหยุดหลุดแล้วทบเนาะ มีแค่นี้เองหวยไม่มีอะไรเลย ตามสูตรไหนเอาสูตรนั้นนะครับ กระโดดไปกระโดดมามีสิทธิ์หลุดเยอะมากกว่าเข้านะครับ เนาะ อ่ะเด่นอันนี้ดูไว้ก่อน นะครับ ส่วนฮานอยพิเศษนะครับ ตัวที่จะเอา มาเจาะด้วยเนี่ยจะเป็นตัวนี้ ฮานอยพิเศษนะ เดี๋ยวพิมพ์ก่อนฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษบนจะมี1 2 3นะครับ เน้น3บนนะครับ เน้น3บนนะฮานอยพิเศษนะครับ นะ ถ้าเจาะเนี่ยจะเป็น เข้าแล้วหยุดหลุดแล้วทบเนาะคำนี้เนาะจำไว้ขึ้นใจนะครับ เน้น3บน ส่วน4ล่างก็รูดปกตินะครับ อันนี้ทั้ง3รอบเลยนะ3บน4ล่างเนี่ย ทั้ง3รอบเลยนะครับ เนาะ อ่ะมาดูฮานอยปกติฮานอยปกติ เข้า3ตัวไหมอ่ะ ฮานอยปกติก่อนละกัน 6 7 8 นะครับ ฮานอยปกติมาตัวหนึ่งบนนะ 6 7 และ 8 นะครับ เอา 3 ไปใส่เลย เท่ากับ อันนี้บนนะ บนนะครับ แล้วก็ฮานอย VIP นะครับฮานอย VIP จริงๆมันเข้าหมดนะมันเข้าเกือบทุกฮานอยนะพิมพ์จะบอกให้ ฮานอยทีวีฮานอยสตาร์ฮานอยพัฒนาเยอะแยะเลย จริงๆมันก็เข้าหมดนะลองดูลองรันดูแล้วกัน ฮานอยวีแต่พิมพ์เน้นแค่3รอบนี้นี่ไง 8 9 0 เข้าแล้วหยุดหลุดแล้วทบเนาะ <laughs> กลัวจังเลยอ่ะกลัวจะเล่นกันทุกรอบแล้วแบบกำไรที่ได้มาแล้วมันหายไปไง แค่นั้นเองนะครับ38 39 30อ่ะเดี๋ยวพิมพ์ใส่3ตัวให้นะครับ3ตัวนะมี316 317นะครับ3 3 2 3 2 7 3 3 7นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เล่นตามเจาะพิมพ์นะครับคือการเล่นเจาะมันทำให้น้อยลงมันทำให้เงินน้อย มันทำให้ ต้นทุนการซื้อมันน้อยลงใช่ไหม คนก็จะชอบซื้อแบบว่าเลขเจาะอะไรเงี้ย แต่โอกาสเสี่ยงอะสูงมากนะเวลาซื้อเจาะ36 369 37 370 38 38 380นี่นะครับ แต่ถ้าวิ่งกับลูดเนี่ย พิมพ์ว่ามันโอกาสมันเข้ามันเข้าเยอะกว่านะ แล้วสูตรแยกพิกัดอันเนี้ย3บน4ล่างทุกรอบเนี่ย3รอบเนี่ยมันพิมพ์ว่ามันเข้าแบบ ถ้าพิมพ์เน้นแค่3รอบมันก็เข้า2รอบอะประมาณนี้นะครับลองดูเนาะ พิมพ์ไม่เจาะให้นะ ถ้าเกิดคนเล่นรูดเนี่ยก็เล่นรูดไปเลยเพราะว่ารูดแยกบนล่างเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้น้อยมากแล้วนะต้นทุนอะนะครับ อ่ะ VIP นะ VIP 38 386ไม่8กับ6จะไม่มาด้วยกันนะ389นะครับ39 39ตัวนี้น่ากลัวจัง393มาน้อยมากอ่ะ397อ่ะ30 308อย่างเงี้ยโอเคได้อยู่ อย่างนี้นะครับ อย่าลืม4ล่างนะเข้าแล้วหยุดหลุดแล้วทบเนาะ บางทีก็แบบพูดหลายรอบ <laughs> ทำไมทำฮานอยทีไรแล้วอารมณ์เสียทุกทีไม่เข้าใจเหมือนกัน ขอโทษลาวด้วยนะครับลาวไม่ได้ทำมา2อาทิตย์แล้วนะไม่มีคนเตือน ลืมทำฮะ ล่างไม่ใช่ล่างในพิมพ์โอ้โหตายแล้ว เนาะ ใส่เป็นวิ่งได้ไหม พิมพ์ขอแยกตรงนี้เป็นวิ่ง 3บน นะครับอย่างนี้เนาะน่าจะเข้าใจเนาะ เข้าแล้วหยุดนะครับเข้าแล้วหยุดนะคนที่ดูเก่าๆอาจจะเข้าใจจะรู้ เลขพิมพ์เนี่ยคือเข้าแล้วหยุดนะถ้าพิมพ์ให้ทีเดียวแล้วแบบ แล้วตามเนี่ย วิ่ง3บนโอเค เข้าแล้วหยุดหลุดแล้วทบนะครับ ต้องเป็นรูดเนาะ ถ้าเป็นฮานอยเนี่ยจะรู้เลยภาษาหวยออนไลน์ รูดล่างรูดล่างวิ่งบนวิ่งบนนั่นแหละ ใช่ไหมจะรู้จักกันดีใช่ไหมเพราะซื้อในเว็บกันทั้งนั้นแหละ 4ตัวไม่มีคนเล่นเนาะไม่วางนะครับ4ตัว <laughs> 4ตัวเชิญวินกันได้ตามสบาย เนาะ โอเคฮานอย3รอบนะครับ ฮานอย3รอบวันที่23กุมภาพันธ์2564นะครับ ทีมให้ไปเนี่ยก็คือ ฮานอยทั้ง3รอบเนี่ยให้ตาม3บนและ4ล่างนะครับเข้าแล้วกำไรแล้วควรหยุดนะครับแล้วก็ เลขหลุดก็ให้ทบนะครับทบจนกว่าจะมาเนาะ แต่พีมันเลขพีมันเข้า2รอบอะ สูตรเนี้ยนะครับก็ยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับบ๊ายบายฮานอย3รอบวันที่23กุมภาพันธ์2564ครับ